สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ในช่องณัฐรถสวยมือสองนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐจะมารีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota ALTIS หนึ่งจุด แปด อี ปี สองพันสิบสี่ จดปี สิบห้า นะคะ คันนี้นะราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้เป็นสีดำสีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่สภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนเลย รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทุกคันนะคะ ทั้งคันนี้คือแบบสภาพงามๆเลยนะ เดี๋ยวนะจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นโฉมหน้าใหม่นะคะ แต่ไม่ใช่โฉมไม่ได้เชนนะ เป็นโฉมกระจังหน้าโครเมียมสามเส้นนะคะ โคมไฟคู่หน้านะเป็นแบบ multi reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมแท้จากโรงงานนะคะน็อตห้ารูนะ ยางนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วด้วยนะ เป็นสีดำสีหายากอีกหนึ่งคันนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะคะ มือจับประตูสีด้านนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ รถเดิมแท้ทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ด้วยนะคะ ช่วงล่างด้านหลังก็สภาพเดิมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ รับประกันนะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ ไม่มีเรื่องชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะ รถสภาพเดิมโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ นี้สวยๆงามๆเลยนะ ได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงาม ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยนะ ด้านล่างนะคะ มีในส่วนของไฟทับทิมติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นตัว Corolla Altis หนึ่งจุด แปด อี นะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมตัดผ่ากลางตรงกระโปรงด้านหลังด้วยนะคะ สวยๆงามๆเลยนะคะ กระจกด้านหลังติดตัวไร้ฝ้าให้พร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้นะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ติดแบล็คลิสต์ก็ออกรถได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะ ส่งรถสไลด์ให้ฟรีช่วงกรุงเทพและปริมณฑลนะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจนะคะ เรามีตั๋วเครื่องบินให้สองใบเลยนะคะ บินมารับรถได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ลูกค้าเครดิตดีก็สามารถออกรถฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ รถสภาพสวยๆคันนี้เลย ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐ เพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ รายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ ภายในก็ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆงามๆเลยนะคะ มาเริ่มกันตรงแผงประตูก่อนนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เปิดปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ เขามีในส่วนของที่จับตรงแผงประตูนี้เป็นแบบออกสีเทาสวยๆงามๆเลยนะคะ มีในส่วนของที่วางแก้วให้หนึ่งใบตรงแผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแผงควบคุมกระจกมองข้างนะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลย สภาพสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ก็ได้เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะ ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์นะ เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดสวยๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ มีช่องวางแก้วให้สองใบนะ ตรงช่องวางแก้วเขาก็ตัดอ่าเป็นริ้วขอบโครเมียมดีไซน์มาอย่างสวยงามเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะ มีที่พักแขนให้นะคะ เดี๋ยวลองให้ดูเลขไมล์กันก่อนนะ อ่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์นะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ของเราไม่มีเรื่องการกอไมล์กับไมล์มาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของเบาะนะก็ได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของการฉีกขาดนะ เบาะสภาพสวยๆงามๆแน่นๆเต่งตึงแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเช่นกันนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งสบายๆกันเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งเลยนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ ภายในนะตกแต่งเป็นโทนสีเบจนะคะ ก็ทำให้รถดูกว้างดูสว่างมากขึ้นนะคะ สวยๆงามๆดีไซน์มาหรูหราทันสมัยเลยนะคะ ตรงแผงประตูนะคะ ก็มีในส่วนของที่วางขวดน้ำวางแก้วน้ำให้ทุกสี่บานประตูเลยนะคะ มาชมกันต่อในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะ อันนี้นะคะเราสามารถเปิดจากด้านในนะคะ หรือว่าเปิดจาก รีโมทกุญแจรีโมทก็ได้นะคะ อ่า นี่เลยนะคะ ตรงนี้เขาไม่มีให้เปิดด้านหลังนะ รุ่นนี้ปีสิบสี่ยังไม่มีให้เปิดด้านหลังนะคะ ลูกค้าสามารถเปิดกระโปรงด้านหลังเนี้ยห้องเก็บสัมภาระได้จากในตัวรถหรือว่าจากกุญแจก็ได้นะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ โอ้โหกว้างๆกันเลยนะ บรรจุของบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ กว้างๆกันเลย ด้านล่างนะคะ เขาก็มีในส่วนของล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงมาให้พร้อมเลยนะคะ นี่บอดี้ด้านล่างสภาพเดิมๆเลย รอยซีลเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆสวยงามนะคะ รับประกันนะไม่มีเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะหัวน็อตด้านหลังนะคะ ก็สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ บอดี้ด้านหลังนะเดิมๆเลย จุดเม็ดอาร์ตเรียงตัวกลมๆสวยงามนะคะ ขอบยางไม่มีการฉีกการขาดเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ รถคันนี้เลยนะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพั
1 17พันสิบสี่ คันนี้จดทะเบียนปี สิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์กันไปได้เลยนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาด สี่สูบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยๆ งามๆเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ เครื่องยนต์เดิมแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากทางศูนย์บริการได้เลยนะคะ ไม่มีการยกเครื่องเปลี่ยนเครื่องมาอย่างแน่นอน และรับประกันนะคะ ไม่มีเรื่องการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ คอนเฟิร์มได้เลยนะ สภาพสวยๆงามๆสภาพเดิมๆเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ ยังมีให้เห็นอยู่เด่นชัดเลยนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆสวยงามเลย หัวน็อตด้านในนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถไม่ขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงนะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีติดอยู่นะฉนวนกันความร้อนนะคะ ก็ยังมีติดอยู่นะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันเลย ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่มีคำว่าผิดหวังแน่นอนนะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota ALTIS หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบสี่ จดทะเบียนปี สิบห้า นะคะ คันนี้นะราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ ได้เป็นสีดำสวยๆ งามๆ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ได้เลยนะ หรือว่ารีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ ย้ำนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ กดติดดาวกันไว้เลยนะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ในการอัปเดตคลิปรถให้ลูกค้าได้ชมกันในทุกๆวันนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ซื้อรถกับนัดนะคะ มาจากช่องทาง YouTube นะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันไหนๆนะคะ นัดแถมน้ำมันให้ฟรีเลยเต็มถังนะคะ ย้ำนะคะ แถมน้ำมันให้ฟรีเต็มถังเลยนะ รีบติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ